สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time ช่วงดึกๆนะครับของวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แอดมินมีข่าวด่วนมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมสำหรับกลุ่มมาตรา สี่สิบ นะครับในระบบประกันสังคม ล่าสุดนะครับในเวลา สี่ทุ่มเก้านาทีนะครับของวันนี้ ก็มีการรายงานข่าว ว่าทางเว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษานะครับได้มีการเผยแพร่ ระเบียบสำนักงานประกันสังคมว่าด้วยการขอรับเงินสมทบผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้แอดมินต้องย้ำก่อนนะครับว่าราชกิจจาฉบับประกาศครั้งนี้เนี่ยเป็นการประกาศเพื่อขอรับเงินคืน และใช้แบบ แบบฟอร์มสปส หนึ่ง สี่ศูนย์ ทับ เจ็ด ตามที่ผมได้เคยรายงานไปแล้วก็ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ย ก็เริ่มมีการทยอยส่งจดหมายถึงผู้ประกันตนสำหรับคนที่มีที่อยู่ที่แน่นอนนะครับหรือถ้าใครมีการย้ายที่อยู่ก็ลองโทรศัพท์ หรือว่าสอบถามไปยังญาติพี่น้องในภูมิลำเนาเดิมของเราตอนที่สมัครมาตรา สี่สิบ เอาไว้ นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของ ระเบียบฉบับนี้กันแต่ว่าผมก็แปลกใจว่าราชกิจจานุเบกษาทำไมถึงไม่ลงประกาศ ในการลดอัตราเงินสมทบนะครับไม่ลงประกาศกฎกระทรวง ที่เกี่ยวข้องกับการลดอัตราเงินสมทบของมาตรา สี่สิบ ก่อน แต่มาลงประกาศราชกิจจาเกี่ยวข้องกับการขอรับเงินคืนก่อน อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะโทษประกันสังคมกระทรวงแรงงานหรือจะโทษ ขั้นตอนของการออกประกาศในราชกิจจานะผมไม่รู้ว่าใครทำงานกันซ้ำซ้อนไม่เป็นขั้นเป็นตอนเอาเสียเลย อ่ะไปดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ โดยที่พระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิ์ในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมได้ลดอัตราเงินสมทบลง ส่งผลให้ เงินสมทบที่ผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับซึ่งได้จ่ายล่วงหน้าไว้เป็นเงินสมทบ ที่นำส่งเกินจำนวนบางส่วนที่ต้องชำระคืนเพื่อให้การปฏิบัติงานในการชำระคืนเงินสมทบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพอันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกันตนยิ่งขึ้น ขออนุญาตใส่หัวเล็กน้อยนะครับ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ภายในวงเล็บฉบับที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และข้อ สิบเจ็ด แห่ง แห่งระเบียบคณะกรรมการประกันสังคม ว่าด้วยการรับเงินการจ่ายเงินและการเก็บ รักษาเงินกองทุนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมเลขาธิการ สำนักงานประกันสังคมจึงวางระเบียบไว้ดังต่อไปนี้ นะครับ ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ เล่มที่ หนึ่งสามเก้า ตอนพิเศษ เจ็ดสิบสาม งองู นะครับ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับอันนี้หน้าหนึ่ง อ่ะไปดูรายละเอียดนะครับ ข้อหนึ่งระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบสำนักงานประกันสังคมว่าด้วยการขอรับเงินสมทบผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อสองระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือยี่สิบเก้า พรุ่งนี้ก็มีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อสามในระเบียบนี้ ผู้ประกันตนหมายความว่า ผู้ซึ่งจ่ายเงินสมทบอันก่อให้เกิดสิทธิ์ ได้รับประโยชน์ทดแทนตามที่บัญญัติไว้ในพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม สำนักงานหมายความว่าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่หรือสถานที่อื่นตามที่เลขาธิการประกาศกำหนด ข้อสี่ให้ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอรับเงินคืนตามแบบคำขอที่แนบท้ายระเบียบนี้ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสำนักงานหรือด้วยวิธีการทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับหรือทางโทรสารหรือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นที่เลขาธิการกำหนด ในกรณียื่นคำร้องขอรับเงินสมทบที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนตามวรรคหนึ่ง ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับจะถือวันประทับตาต้นทางเป็นสำคัญหรือทางโทรสารหรือวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นที่เลขาธิการกำหนดให้ผู้ยื่นคำร้องขอรับเงินสมทบที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนเก็บหลักฐานการส่งเพื่อการตรวจสอบ ข้อห้าให้ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอรับเงินสมทบที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนต่อสำนักงานภายในระยะเวลาหนึ่งปี นับตั้งแต่วันที่ทราบว่ามีสิทธิ์รับคืนหรือภายในสิบปีนับตั้งแต่วันที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุน อ่ะ ก็สองกรณีนะครับ ขอรับคืนภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ทราบว่ามีสิทธิ์รับเงินคืน อันนี้คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าหรือ ตั้งแต่พรุ่งนี้ก็ได้นะครับสามสิบมีนาไล่ไปถึงสามสิบมีนาปีหกหกเราต้องขอรับคืนหรือภายในสิบปีนับตั้งแต่วันที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุน อ่าก็มีสองกรณีนะครับ ข้อหกนะครับให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากประกันสังคมจังหวัดหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่แล้วแต่กรณีเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาคำร้องขอรับเงินสมทบที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนตามข้อสี่และให้ข้าราชการซึ่งดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้เป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอนุมัติสั่งจ่ายเงิน หนึ่ง ประกันสังคมจังหวัดหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาหรือข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งประเภทวิชาการตั้งแต่ระดับชำนาญการขึ้นไปซึ่งปฏิบัติราชการณสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัด ข้อสอง ผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่หรือข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งประเภทวิชาการตำแหน่งระดับชำนาญการขึ้นไปซึ่งปฏิบัติราชการณสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ วิธีการคืนเงินที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนให้เป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการประกันสังคมว่าด้วยการรับเงินการจ่ายเงินและการเก็บรักษาเงินกองทุนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อเจ็ด ให้เลขาธิการรักษาการตามระเบียบนี้ประกาศณวันที่สิบกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ โอ้โห ท่านผู้ชม ระเบียบฉบับนี้ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมคุณบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ลงนามตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ เล่นอะไรกันครับเนี่ย ส่วนแบบฟอร์มผมบอกไปแล้วนะครับเคยทำคลิปตัวอย่างให้แล้วว่าวิธีดาวน์โหลดหรือว่าวิธีเข้าไปดูนะครับใช้แบบฟอร์มสปส หนึ่งขีดสี่ศูนย์ทับเจ็ด นะครับชื่อหัวกระดาษว่าแบบคำขอรับเงินสมทบ ผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืน นะครับ ท่านผู้ชมกรอกเฉพาะหน้าแรกส่วนหน้าที่สองเป็นของ เจ้าหน้าที่ไม่ต้องกรอกแล้วก็ส่งไปรษณีย์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปวิธีการดูว่าเราจะส่งไปรษณีย์ไปที่ไหนให้ส่งแบบลงทะเบียนนะครับย้ำว่าให้ส่งแบบลงทะเบียนเพื่อป้องกันการสูญการเสียหายหรือใครพอจะมีตังค์จะส่ง อี เอ็ม เอส ก็ไม่ว่ากันแต่ทางระเบียบเนี่ยเขาบอกว่าให้ส่งแบบลงทะเบียนไป นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาคุยกันอีกรอบนึงเรื่องของการ ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาระหว่างกฎกระทรวงลดอัตราเงินสมทบกับระเบียบขอรับเงินคืน ทำไมมันลักลั่นกัน นะครับทำไมมันลักลั่นกันนะครับอ้าวคืนนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ